สวัสดีครับ เห็นข่าวเยาวชนไทยติดเกม หรือเล่นอินเทอร์เน็ตในทางที่ผิดแล้ว ต้องรีบชี้แจงให้น้องๆเข้าใจนะครับ ว่าจริงๆคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่มีดีเกินค่าต่างหากครับ
คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่เราใช้ประโยชน์อยู่ทุกวันและอำนวยความสะดวกต่อชีวิตเรามาก ถ้าเรามีความรู้คอมพิวเตอร์ สามารถที่จะไปเป็นโปรแกรมเมอร์โดยตรง หรือไม่ก็จะเป็น System Engineer ที่ทำการออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงฮาร์ดแวร์ network ที่ติดต่อกัน แล้วก็คอยควบคุมการสร้างระบบคอมพิวเตอร์ให้ใช้งานได้ถูกต้องตรงตามความต้องการขององค์กรครับผม
ประเทศไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศที่พัทยาในปีหน้านี้ โอกาสนี้จะช่วยกระตุ้นให้เยาวชนไทยสนใจเรียนรู้วิทยาการนี้มากขึ้น ว่าแท้จริงแล้วคอมพิวเตอร์เป็นพระเอกครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี